สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ เช้าวันพุธครับ มื้อนี้อากาศมืดครึ้มฝนน่าสิตกครับ เพราะเมื่อคืนนี้บ่ตก มืดครึ้มแต่เช้าเลยครับ มีโอกาสตกสูงครับ มีโอกาสตกสูง ตื่นเช้ามากก็คือเก่าครับ มาเก็บเป็ดเก็บไก่แต่เช้าครับ ก่อนไปเฮ็ดงาน เป็ดอีเหลียงครับ เป็ดอีเหลียงตัวผู้ตัวตัวแม่ผมขังไว้ทางในคอกครับ ให้เขากินหัวอาหารตัวผู้นี่ให้กินเศษอาหารครับ ยังบ่ทันได้ปล่อยผสมครับ ให้เขาอายุได้สักเจ็ดแปดเดือนให้มันสมบูรณ์เต็มที่ครับจั่งสิผสมครับ เพราะว่าตอนนี้ไข่เขาฟองน้อยอยู่ ฟองบ่ทันใหญ่ เวลาออกให้ลูกให้หยังมา มันฟักออกมามันก็สิโตบ่ค่อยสมบูรณ์ ผมก็เลยปล่อยให้มันใหญ่ก่อนสักพักครับ จั่งสิฟักครับ จั่งสิเอามาผสม ผสมฟัก หลังจากนี้ผมก็สิไปเก็บไข่เป็ดครับ เข้าไปในเล้าเป็ดแล้วก็สิไปเก็บไข่เป็ด เข้ามาในคอกเป็ดก็มีไข่อยู่สองสามฟองครับ เบิ่งกันครับว่าสิได้จักฟองครับ ฟองหนึ่งครับ ไข่เป็ดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด ไปออกไป สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ นี่ ใส่ใส่ออกไปก่อน โอ้ย ไป ไข่หมองไม้ก่อน นี่ครับ เดี๋ยวเอาออกก่อน เดี๋ยวไปไข่หมองไม้ก่อน ไข่ไก่หน่วยหนึ่งครับ ไข่ไก่อยู่หน่วยหนึ่ง แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม เก็บไข่ก่อนเดี๋ยวเอาขึ้นให้ แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า ใจเย็นเดี๋ยวได้ไข่ เก้าสิบเก้าเอ็ดโอ้หน่วยนี้แตกครับ แตก แตกหน่วยหนึ่ง ไก่กิน เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า ร้อยร้อยหนึ่ง ร้อยสองร้อยสาม ร้อยสี่ร้อยห้า ร้อยหกร้อยหกฟอง ร้อยหกฟองครับ ได้ร้อยหกฟองครับ เดี๋ยวสายๆจะมาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งครับว่าสิมีไข่ เพิ่มอีกบ่ สายๆเขามาเบิ่งมีไข่เพิ่มอีกสองหน่วยครับ หนึ่งฟองครับ เป็น ร้อยแปดฟองครับร้อยแปดฟอง ฟองใหญ่อยู่ครับ เมื่อกี้เป็ดตอนแรกๆมีไข่เพิ่มอีกฟองหนึ่งครับ ฟองหนึ่ง เศร้าว่าเห็นครับ เพิ่มอีกฟองหนึ่ง สำหรับมื้อนี้ก็เก็บไข่เป็ดได้ทั้งหมดร้อยเก้าฟองครับร้อยเก้าฟองเก็บไข่เพิ่มครับร้อยเก้าฟอง สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ